ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า รถโดยสารเที่ยวสุดท้าย บนท้องถนนสายเก่าที่ทอดยาวออกไปนอกเมือง ว่ากันว่าเมื่อถึงเวลาหลังเที่ยงคืน จะมีรถโดยสารคันหนึ่งปรากฏขึ้นมา ไม่ใช่รถประจำทางที่ใครคุ้นเคย แต่มันคือรถเที่ยวสุดท้ายที่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันจะพาไปที่ไหน คืนนี้ผมจะเล่าเรื่องของหนุ่มคนหนึ่งที่เคยขึ้นรถคันนั้นและไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย ชายหนุ่มชื่อภพกำลังกลับบ้านหลังเลิกงานกะดึก เขาพลาดรถเที่ยวสุดท้ายปกติไปแล้ว จึงเดินมาที่ป้ายร้างริมถนนสายเปลี่ยว ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากแสงไฟถนนสีส้มที่กระพริบเหมือนจะดับ เวลาเกือบตีหนึ่ง จู่ๆ เสียงเครื่องยนต์เบาๆ ก็ดังขึ้นจากความมืด รถโดยสารสีซีดเก่าคร่ำแล่นเข้ามาช้าๆ ประตูเปิดออกโดยที่ไม่มีคนกดปุ่ม คนขับเป็นชายแก่ที่นั่งก้มหน้า ไม่แม้แต่จะมองผู้โดยสาร บนรถมีเพียงเก้าอี้ว่างเปล่าเกือบทั้งหมด ภพรังเล แต่เพราะอยากกลับบ้าน เขาก้าวขึ้นไปทันที ภพเลือกที่นั่งติดหน้าต่าง ขณะรถเคลื่อนไป เสียงเครื่องยนต์แผ่วเหมือนลอยอยู่กลางอากาศ ไม่นานเขาก็เริ่มสังเกตว่าเบาะหลังมีผู้โดยสารนั่งอยู่เงียบๆหลายคน แต่ไม่มีใครขยับ ไม่มีใครหายใจ และที่น่าขนลุกที่สุด ทุกคนหันหน้ามองไปทางเดียวกัน ตรงไปยังทางออกประตู เหมือนกำลังรออะไรบางอย่าง ภพใจเต้นแรง พยายามไม่สบตา แต่ก็รู้สึกได้ว่ามีบางสายตากำลังจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ขณะที่รถวิ่งผ่านป่ามืดสนิท ภพได้ยินเสียงกระซิบข้างหูเบาๆ อย่านั่งเก้าอี้แถวหลังสุด เพราะมันไม่ใช่สำหรับคนเป็น ภพสะดุ้งหันไป แต่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เสียงนั้นเหมือนเล็ดรอดมาจากเบาะว่าง เขามองไปที่แถวหลังสุด และเห็นเงาดำ รูปร่างคล้ายมนุษย์ นั่งนิ่งอยู่ในเงามืด ดวงตาสีขาวซีด จ้องเขาผ่านกระจกสะท้อน รถโดยสารคันนั้นวิ่งเรื่อยๆ แต่แทนที่จะเข้าเมือง มันกลับพาออกไปไกลขึ้นเรื่อยๆ ถนนมืดสนิท ไม่มีไฟ ไม่มีบ้าน ไม่มีรถสวนมาแม้แต่คันเดียว พบเริ่มทนไม่ไหว ลุกขึ้นเดินไปหาคนขับ แต่คนขับแก่ๆคนนั้นเพียงเอื้อมมือขึ้น ชี้ไปที่ป้ายเล็กๆ ที่แขวนอยู่เหนือกระจกหน้ารถ บนป้ายนั้นเขียนด้วยอักษรเลอะเลือนว่า รับเฉพาะผู้โดยสารขาไป ไม่มีขากลับ พบเริ่มตะโกนถาม แต่ทันใดนั้นเอง รถเบรกกระทันหัน ประตูเปิดออกตรงกลางป่า ผู้โดยสารทุกคนที่นั่งนิ่งมาตลอด หันหน้าพร้อมกัน แล้วลุกขึ้นทีละคน ก้าวลงไปในความมืดอย่างเชื่องช้า เหลือเพียงพบที่นั่งตัวสั่น เสียงกระซิบเดิมดังขึ้นอีกครั้ง ถึงตาคุณแล้ว ไฟบนรถดับพรึบ และตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครพบเห็นเขาอีกเลย บางคนเชื่อว่า ถนนสายเก่าอาจซ่อนทางเชื่อมไปสู่อีกโลกหนึ่ง และรถโดยสารคันนั้นก็ยังคงวิ่งรับผู้โดยสารอยู่ทุกคืน คุณล่ะ แน่ใจหรือว่า รถเที่ยวสุดท้ายที่คุณขึ้นวันนี้ คือรถเมล์ธรรมดาจริงๆ ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอน คืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ